นี่พานานากลับมาซ้ำหมายเดิมฮะ EP ก่อนหน้าฮะที่ได้ที่สกนนจันทร์ไปครับ วันนี้น้ำยุบเยอะฮะฝนไม่ตกมาสัก 3-4 วันแล้วครับ น้ำยุบลงไปเยอะครับ น้ำไหลเอื่อยแล้วตรงนี้เป็นเวิร์กที่ผมบอกฮะพอได้ตกแล้วครับน้ำไม่หมุนแล้วครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานไหมฮะ เหยื่อก็ตัวเดิมนะฮะ อาหารไก่1ส่วนครับขนมปัง1ส่วนแล้วก็ ลำ1ส่วนอัตราเท่าๆกันแล้วฮะ สมคลุกเคล้าให้เข้ากันละใส่ไฮเกรดนิดนึงครับ จะตกในระยะ39ครับ ตกเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งฮะสายเมน 2.5 ฮะ สายหน้า 2.0 ตะขอ 0.8 ฮะ2ขอ นะฮะนะพร้อมแล้วครับอุปกรณ์ตั้งพร้อมเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวไปดูไม้แรกกันครับ นะครับนะ โอ้เที่ยงพอดีนะครับ นะครับไม้แรกครับ ไป แต่น้ำลึกฮะตรงนี้น้ำลึกมาก รวม2 เมตรเลยครับตรงนี้ นะไปแล้วโอ้โหนี่ครับ นี่ครับ ตัวเจ้าปัญหาครับนี่ครับ มาฮะตะเพียนเต็มน้อยๆครับ เก็บไปก่อนครับเป็นประมาณครับ พุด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  เอาไม่ทันครับ ไปแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วครับโดนครับโอ้โห ปลาทูครับ ทูครับนะโอ้ย หล่นไปตัวแล้วครับ โอ้หล่นไปตัวแล้วครับนะปลาทูเลยครับ นี่ฮะ สร้อยฮะสายสวยๆครับ ไปต่อครับ รอบนี้ปลาทูเลยครับ เดี๋ยวผมเก็บตัวนั้นก่อนนะ หลอกมาเลยครับเอาชิ้นเล็กๆเลย ให้มันโดนจุ๊บเข้าปากไปเลย นี่ ตามแผนครับตามแผน เอากินแล้วครับกินแล้วกินแล้วกินแล้วดูดจึ๊บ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 ไงต่อ แม่ไม่ลงฮะขาคอ วิ่งแล้วครับวิ่งครับวิ่งครับสายวิ่งครับโอ้โห สงสัยเจอแต่ไซส์นี้แหละครับ นะครับ โอ้โหอันนี้นับแต้มฮะตั้งแต่ตั้งนับแต้มครับสงสัยจะเจอแต่ไซส์นี้แหละ นี่ครับ ไซส์เล็กๆครับ <laughs> เอาครับเก็บครับ ไปครับ โอ้ยฝนลงเม็ดนะครับแต่ร้อนมากครับ ฝนลงเม็ดอยู่แต่ว่าร้อนครับ กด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 ต่อเนื่องดิต่อเนื่องต่อเนื่องโอ้โหปลาเล็กนี่เห็นเลยครับกิน โอ้โหโชค ถอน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  กด กดโดนครับ รอจังหวะลึกๆครับ <laughs> มาแล้วครับ สงสัยจะเจอแต่ไซส์นี้ครับวันนี้ นี่ฮะดูตัว <laughs> นี่ครับนะ ไปต่อครับ ไหลครับไหลลงไปแล้ว ไหลลงไปแล้วโอ้โห ไหลอย่างนี้ยังไม่โดนเหรอป้าอะไรเนี่ย โอ้โหไหลสวยมากครับ ไหลสวยๆยังไม่โดนเลย ไปครับไม่ต้องใช้ขนมปังเลยครับ ปั่นเม็ดเลยครับ โอ้ย โดนครับโอ้โห หลุดครับ ลึกไปครับ ขึ้นมาหน่อย ไหลไหลไหล กระตุกกระตุกไม่ไหลครับ ไหลครับโดนครับโอ้โหนี่แหละครับวันนี้ โอ้ยวันนี้แต่จะมีแบบนี้นะครับดูแล้ว นี่ครับ ตัวมันทีครับ <laughs> หาดูตัวมันที <laughs> นี่ครับ ไปครับ เก็บครับเก็บ เฮ้ยต่อครับ ไหลพวดครับ เอาครับ ไม่เป็นไรครับเล็กกระทายมันติดฮะนี่ครับ ตะเพียนครับ ไปต่อครับ ไว้ครับนี่ ตะเพียนใสน้อยๆครับ ไปแล้วไปแล้วยังอยู่ยังเห็นอยู่ ไปแล้วยังเห็นอยู่ ไม่เห็นแล้วครับไม่เห็นแล้วครับนี่มาอีกแล้วครับโอ้โหเป็นฝูงครับ นี่ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นฝูงเลยครับ <laughs> ไปครับไป จะไม่เจอไซส์ใหญ่เลยใช่ไหมวันนี้ อากาศร้อนมากครับ ไปหมดแล้วฮะฝน แดดแจ๋เลยครับทีนี้ กดมิดครับ นี่ครับดูครับ ดูตัวมันสิครับ นี่ครับ มีแต่อย่างนี้แหละครับวันนี้ <laughs> ต่อครับ โอ้ย ไหลงามๆครับพอจะได้ตัวตึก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 แล้วไม่ได้แน่ฮะ ถอนถอนถอนไหลไหลครับโดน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  สวยกันอีกหน่อยครับ เอ๊ะพ่อแม่มันไปไหนเนี่ยเหลือแต่ลูกๆเนี่ย <laughs> สวยครับสวยครับ มิดแล้วครับโอ้โห โอ้ยไม่ทันปลาเล็กครับ เอาไงดีครับนะ เปลี่ยนแผนได้ดีมั้ง หนีฮะยืด ระยะออกไปเป็น 4-5 แล้วกัน ลองดูครับ ไปครับนะลองหนีปลาเล็กดู ยืดออกไปเป็น 4-5 เลยครับ ตกเป็นไม้ตายเกาหลีครับ ขอเดียว สายเมนก็ 2.5 สายหน้า 2.0 นะ ตะขอก็ 0.8 แล้วขอเดียว ตกแบบไม้ตายเกาหลีครับลองดูครับ หนีปลาเล็กครับหนีปลาเล็ก เห็นอยู่ครับเป็นปิมอยู่ครับ โอ้น่าจะหมดแล้วนะ อ้าวโดนเฉยครับอ้าวโหโดนเฉยครับมันยังเจออยู่ดีนะครับ <laughs> นี่ครับ สร้อยครับสร้อยครับ สร้อยครับนะนี่ครับสร้อยครับ ไปต่อครับ ไปครับ เซฟไปสักหน่อยก็ได้กันไว้ก่อนครับ เอาไม่หายไปงั้นนะ ไม่หายไปงั้นนะทำไมหายไปงั้นนะน้ำหมุนน้ำหมุนเหรอน้ำหมุนนะ เอ็มโผล่ขึ้นมา มิดครับมิดเอาไง มิดครับมิดมิดน้ำมิดครับหนักๆหน่อยครับหนักๆหน่อยครับตัวนี้ครับหนักๆหน่อยโอ้โหมาแล้วครับนี่ครับ <laughs> ได้ผลครับ กำมังตัวแรกเรามาแล้วครับนี่ครับ ไม่โตครับ แต่ถือว่าเป็นปลาเป้าหมายครับนี่ครับมาแล้วปลากระมังครับ ไปครับ หาตัวต่อครับ ถอนถอนครับถอนถอนก็โดนครับ ตะเพียนครับ โอ้โหก็ยังหนีไม่พ้นฮะแต่ก็พอได้ฮะนี่ฮะ นี่ครับ ไปต่อครับ กดแล้วครับ นี่ครับหมาแล้วครับสาเหตุมันครับ ตะเพียนครับ อ๋อหล่นครับหล่นแล้วปลาหล่นครับสักครู่ นี่ครับ ตะเพียนครับ ไปครับหาต่อครับ กดครับโอ้โห ไหนครับ
ดูน้ำดูน้ำ
<laughs> ได้แต่เพียงตัวน้อยๆครับ ปลาใหญ่ไม่เข้าเลยวันนี้ปกติก็มีปลากระมังวันนี้ไม่เข้าเลย
ปกติมันเล่นดีนี่
ครับ
เวลาใส่น้ำน้อยมันจะติดอยู่พวกนี้แหละ
กระมังเหรอฮะ
ปลาสร้อย
อ๋อ โอ้โหโดนแล้วครับ โอ้ ใส่นกเขาครับ นี่ครับนะใส่นกเขาครับ โชกโชกถอน กด กดไม่จริงครับ ไหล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 หน่อยหน่อยหน่อย นั่นแหละสวยไหลอย่างนั้นแหละโอ้ยไปอย่างนี้เลยกินไหลสวยอย่างเงี้ย ฮะ ตะเพียนไซน้อยครับเอาอีกแล้วไปครับ ไม่กดฮะ เอาโดนเฉยครับเอาโดนเฉยครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย เอามาไงครับเนี่ย มาแปลกๆมาไงครับเนี่ย โอ้โหมาไงครับ ครับนะมาไงครับเนี่ยปลานิลครับนี่ครับ โอ้โหมาไงครับเนี่ย ไปครับหาตัวต่อครับ กดกด กดครับกดกด กดไปสองข้อสามข้อกด ไหลไหลไหล ไหลไหลถอนถอนไหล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 ถอน ไหลลงไปไหลลงไปกดลงไป ไม่กดครับ กดครับกดกดครับโอ้โหมาแล้วครับ กระมังครับมาแล้วครับ กระมังครับกระมังครับ นี่ครับ ครับ กระมังครับ ไปต่อครับ มาอีกแล้วครับโอ้โห ตะเพียนไซน้อยๆครับ โอ้มีแต่ปลาน้อยครับวันนี้ นี่ครับนะเดี๋ยวให้ดูครับนี่ครับ นี่ครับตะเพียนไซน้อยๆครับต่อครับ <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่เอาครับปล่อย ไม่ไหว มาแล้วครับ ปลาขาวครับ สร้อยนกเขาครับ นี่ครับสร้อยนกเขาครับ นะครับนะส่งมาสุดท้ายฮะ เดี๋ยวไปดูสรุปผลงานปลารวมไม่ไหวครับ ปลาเล็กเยอะครับกวนยอมแพ้ครับวันนี้ หลายชั่วโมงนะครับตกมา สู้ปลาเล็กไม่ไหวครับ เป็นไม้สุดท้ายแล้วกัน เก็บของครับเดี๋ยวไปดูสรุปผลงานปลารวมกันครับ หยิบเลย ไม่เอาแล้วครับไปครับ ไม่ไหวครับเก็บของครับ เดี๋ยวไปดูผลงานปลารวมครับ นะ ผลงานปลารวมของเราวันนี้ครับ มีแต่แต้มน้อยๆครับ มาตามหาปลากระมังก็สรุปว่า ได้มาหน่อยฮะได้มา2ตัวฮะ ถือว่าไม่เจอแล้วกัน <laughs> โอกาสหน้าเราต้องมาแก้มือใหม่ครับเนี่ยได้ปลาเล็กๆใส่เล็กๆหลายตัวฮะ เก็บไปทำเค็มครับ แดดเริ่มมีแล้วครับเดี๋ยวทำเค็มครับ โอ้โหใช้เวลาตกไปเยอะครับ นี่บ่าย 3ครับตกแต่เที่ยงฮะ3 ชั่วโมงเต็มเลยครับ ไม่ไหวครับ ยอมปลาเล็กครับ สั้นก็แล้วยาวก็แล้วสู้ปลาเล็กไม่ไหวครับ สุดท้ายนี้ POK ก็ขอขอบคุณนะ ที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากนะกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างเล็กๆอย่างเราทำคลิปต่อๆไปให้น้าๆดูนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอให้น้าๆทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ ไปแล้วครับ